Hey, Jataime, let's go on a journey together. จะตามเราผจญภัยกันเธอ From the mountains to the sea, let's see the world together. ทำความทรงจำด้วยหัวใจที่สดใส Jataime, my dear, you're my guiding light.
はじゅうななキロ、全長せんろくじゅうごメートル、よんじゅうなな名乗りのゴンドラがごふんかんで
อ่า เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาในเมืองนาโกยาฟ้าสวยสดใสลมพัดเย็นสบาย
อืมใช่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 
เราเริ่มกันเดินทางไปตามเส้นทางไปชมปราสาทมีประวัติอันยาวนานนาโกยานาโกยาเมืองที่ฉันรัก เต็มไปด้วยความสุข ทุกมุมของที่นี้ จากสวนสวยสู่ย่าน
สวัสดีครับ วันนี้มาเตรียมรับรถแล้วนะครับ โอเค
มาพบกันในนาโกยา ลองชิมโซคัตสึในตลาดโอสึหรือจิบชาเขียวหอมกรุ่นจากชิซุโอกะ เดินชมความงามของเมืองนี้ สักวัฒน์ในนั้นทำที่เป็นเอกลักษณ์
เดี๋ยว
Oil tank, gasoline tank.
อ่าฮะ อ๋อต้องไปคลิกตรงนี้ ได้ไหมเนี่ย
Uh, excuse me, sign.
โอเค
One more sign, please. Car scratch check.
อือฮึ
E T C inside.
เข้าใจโอเค
Mm, keep please.
อ๋อ อี ที ซีโอเค
Mm, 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 E T C.
โอเค finish
で、うんと、
โอเค ชี
oil tank full.
อ่าอ๋อก็มันอาทีออย
โอโอเคโอเค เออเมื่อกี้กำลังหาคำนี้อยู่พอดี
อืม
G P S English okay?
อือฮึ
อะไรนะ
ได้
This road one way, right only.
โอเค
อ๋อเดี๋ยวตรงอีกไล่เดี๋ยวไล่โอเค
Uh, uh, yes.
สวัสดีครับ นี่เราอยู่ในรถที่เช่าแล้วนะครับผม
เอาไปเข้าน้ำแป๊บนึงลูก
อ่า เดี๋ยวเรามาเตรียม set set map code กันนะ
หนาวไหม
set map code กัน
ยังยังยังป๊าป๊ายังไม่หนาว
นี่เข้าไปที่หน้า map เนี่ย
อ่ะ สแตมเอามือถือแม่ไปถ่ายรูป
ไปที่ map code
แล้วเดี๋ยวพอแม่มาแล้วสแตม
ของเราเป็น Toyota Roomy แล้วก็ set map code ที่เราจะไป
อ่ะใส่คล้องแขนไว้คล้องแขนไว้
ค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จละ เนี่ย อันนี้ได้ละ อันนี้ ถ่ายหน้าถ่ายหน้าค่ะดูข้างหน้าดิโอ้โห ใบไม้สีเขียว
ตอนนี้กำลังเดินทางไปชิซุโอกะนะคะ
สีแดงอยู่นู่น สีแดงอยู่นู่น
โดยมีเด็ก
นาโกย่าเมืองที่ฉันรัก เต็มไปด้วยความสุข ทุกมุมของที่นี้
เข้าอุโมงค์แล้วแป๊บ
จากสวนสวยสู่ย่านช้อป
จะตามดูแล้วนะป๊าจ๋า
ขอถอดแว่นก่อน
ปิ้ง มาพบกันในนาโกย่า
แล้วอุโมงค์ยาวด้วยนะ โอ้ข้างหน้าแดงแจ๋เลย
ลองชิมโซคัตสึน ในตลาดโอซึ
มาม่าตอนนั้นเราร้อง
หรือจิบชาเขียวหอมกรุ่นจากชิซุโอกะ
ฟังได้ไหมคะ
ใกล้ใครแล้ว
หนูอยากจะร้องตามตอน
เดินชมความงามของเมืองนี้
ไม่รู้มันร้องยังไง
สัมผัสในนั้นทำที่เป็นเอกลักษณ์
อย่างเงี้ย
นาโกย่านาโกย่าเมืองที่ฉันรัก เต็มไปด้วยความสุข ทุกมุมของที่นี้ จากสวนสวยสู่ย่านช้อปปิ้ง
แม่ Have a holly jolly Christmas.
มาพบกัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แม่ทำอะไร
หนูจำได้มันมีตุ๊กตาหนูอยู่ในท้อง ตอนนั้นหนูหนึ่งขวบ หนูน่ารักมาก เดี๋ยวบ้า เฮ้ยหนูน่ารักมากหนูเป็นหนึ่งขวบ ตุ๊กตา Happy Birthday
เนี่ยหนาว แต่ว่าเมื่อตอนอยู่นาโกย่าคือไม่หนาวเลย
ก็ไม่หนาวไงมันร้อนตอนนั้นแต่มันกำลังจะลง แปดเก้าเนี่ยมันกำลังจะลงแล้วจะลงเมืองมา ว่า คนละ
แล้วฟันหลุด หนึ่ง
ถ่ายอะไรคะ ถ่ายหน้าตัวเอง
แต่ เป็น
กินช็อกโกแลตกันตรงนี้เลยเหรอ <laughs>
มีสอง อยากได้นะ
ไปดิ ไปดูก่อนไปอ่านก่อน
เนี่ย กระเช้าอ่ะที่หนูบอกหนูลืม
ใช่ใช่ใช่ ropeway ไง ที่ฮอนดาระ ropeway แต่เราลงข้างล่าง Ticket นะฮะ ไปไปซื้อ ticket กัน
นี่เนาะชอบเสียบนี้เนาะ
หนูขอเสียบ
credit card เนาะ
ได้จ้ะ
หนูขอ
มันให้เหรอ
ผ่านแล้วดึงออก โอเค ผ่านแล้วดึงออกค่ะ Receipt one two three
โอเค thank you ลูก
เราจะเห็นฟูจิจังไหม
ไม่เห็น
เห็นฝั่งนู้นฟูจิจังอยู่ฝั่งนู้นเราต้องลง ropeway ไปก่อน
ไป ไป
อืมเจอตาม ticket
แล้ว มันเข้าไม่ได้เห็นไหมคืออะไรอะแปลว่า
เอาอีกแล้วเหรอ
อ้าวแม่ผมแม่ไม่กลัว
ไม่กลัว
เดี๋ยวเพิ่ง
อีกแล้วเหรอ
ใช่อีกแล้วอะ
พ่อกุญแจรถเก็บยังอีกแล้วเหรอเนี่ยอีกแล้วเหรอแต่มีอาเปิดลูกมันรอเขาก่อน
ก็แต่
หนูอย่าไปรอพี่พวกพี่เขาก่อนอีกแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
<laughs> สั่งไปค่ะคน
ต้องเติมแม่รอตรงนี้ได้ไหมไปก่อนนะ
ไปไป
แม่
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยไม่สวยเลย
นี่มันต้องอยู่ตรงนี้นี่มันจะได้เห็น
แม่ไม่อยู่ใกล้ๆหนูดี
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมามาถ่าย
ได้แม่ขอขึ้นไปรอข้างบนได้ไหมอืมยิ้มหวานให้มามาก่อน
Hey, Jataime, let's go on a journey today. Adventure awaits us in every single way. With your hand in mine, we'll explore the world so wide. Together we'll make memories with love as our guide.
คือตามจ้าเดินขึ้นมาในเช้าสดใส Grab your bag, let's go on our way. เดินทางไปตามฝันที่เราอยากไป Every step we take, let's make it a great day. จะตามจะตามมาผจญภัยกันเธอ From the mountains to the sea, let's see the world together. ทำความทรงจำด้วยหัวใจที่สดใส จะใจ my dear, you're my guiding light.
ด้านไหน
ด้านไหนก็ได้
แค่นี้
หมุนหมุนดูแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปั๊มตรงไหน
ปั๊มลงไปในแผ่นข้างอย่างละอัน
ตรงตรงตรง
อืม number one
อ้าว
ลึกๆดิแน่นๆกดแน่นๆ
เออ
กดแล้วปุ๊บเลยปุ๊บ พอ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 
อืมโอเคพอ
เออ ปุ๊บอีกทีนึงโอ้โหน่าจะได้แล้วล่ะ
อืมได้ละอืมโอเคอ่ะอีก
โอเค
อีกอันนึง
อันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อัน number one เดี๋ยวไป number two
ไม่เอาน้ำมาถูเปล่า
number two ข้างล่างเปล่า
จะจะมอง
เอามาขอหน่อย
หนูพับใส่
ได้สามเหรียญ มีเช้ากระเช้าอีกไหม
ไป เธอ
เฮ้ย โอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมากไป <laughs> เดี๋ยวเสื้อหนาวเปียก
แม่ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
ใช่หรือเปล่า
ใช่เขาบอก
อืม
อ่ะใส่ไปดูด้วยว่าจะแตมจะได้ตัวไหน สองร้อยนะสองร้อยป่ะเนี่ย ว่าจะได้ตัวไหนเอาแกะเลย
ถ่ายรูปก่อน
โอเคเรียบร้อยค่ะ
<laughs> อ่ะแกะ
แกะยังไงก็ไม่รู้ ไม่จริงด้วยมันแกะยังไง
ขยับไปตรงนั้นหน่อยอะไร
จะแตมบอกมือชาไปหมดแล้ว
เจ็บอ่ะ เวลามือมันชาแล้วมันก็จะเจ็บ
ค่อยๆแกะค่อยๆแกะค่อยๆแกะออกมา อ่า ดูสิ
หรือเตาอายุยืน
เต่า
ไหนไหนไหน
อายุยืน
อ่า นู่น เต่าคืออันนู้น การยืนยาว ชีวิตยืน เป็นรางวัล เป็นของขวัญอายุยืนยาว
ให้คุณตาดีกว่า
โอ้ให้คุณตาดีกว่าขอบคุณค่ะโอ้
โอ้
คืออะไรนี่คืออะไรคืออะไรอ่ะ
โยนเหรียญไงลูกโยนเหรียญ
อีกแล้ว
อืม
หนูเขียนไม่ได้อุ้ยเป็นภาษาไทย
มาก็ไม่ได้ฟังอยากนะอ่ะแตมเดินปุ๊บหมามารู้เลยเอ้ยชิแตมเดินไปทางนี้
มันจะแต้มเมื่อกี้เอาซื้อกระพวนมาทำอะไร
โอ๊ย
เมื่อกี้หนูซื้อกระพวนมาทำอะไรลูก
เออหนูก็ซื้อกระพวนมาทำอะไร
ไปไล่หมี
ให้หมี
หนูซื้อกระพวนไปไล่หมี
เอาไปไล่หมีอะหมีตัวเบ้อเร่อเลยเหรอ มันมีหมีด้วยเหรอแถวนี้
หมี
แต่มีส้มอ่ะ เห็นอะไรไหม เห็นไหม เห็นปะ
ไม่
รอ ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่อะ
เห็นดาวไหม
เฮ้ยเดี๋ยวว่าต้องหยอดก่อนหรือเปล่า
รอ โอ้เก่งมาก ร้อยเยน หยอดร้อยเยน เฮ้ย เอาเหรอ เอาอีกแล้วหยอดหมดเลย อ่ะหยอดไปอยากดูหยอด
อยากดูมาก
เออ
อยากดูนู่นอ่ะ
โอเค เป็นสายช็อปที่แท้ถู ร้อยนะร้อย
อือหือเห็นแล้ว
เอาไม่มี อ่ะ เอามอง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 
เอ๊ะ
เห็นไหม เห็นอะไร
แสงอะไรอ่ะ
เห็นอะไร
ต้องหยอดอีกร้อยเยนหรือเปล่า
หยอดไปแล้ว
แล้วหยอดเพิ่มอีกร้อยเยนถึงจะแสงถึงจะหายนักช็อปที่แท้ทรู
อ้าว
เนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ต
おそらくは時間の問題かなっていう。っていうのは、下のお子さんが多分ですね。
อยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ สวยมาก เป็นแบบโค้งๆมีหมวกอ่ะ
Fuji, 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 oh beautiful Fuji, I M G Fuji, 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 oh wonderful Fuji, I M G Fuji, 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 oh graceful Fuji, Fuji, oh graceful Fuji. Oh Mount Fuji, you take my breath away. In your presence, the world fades to gray. With every sunrise, you shine so bright, a symbol of hope in the soft morning light. Fuji, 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 oh beautiful Fuji. Fuji, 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 oh wonderful Fuji. Fuji, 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 oh graceful Fuji. Fuji, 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 oh beautiful Fuji. Fuji, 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 oh wonderful Fuji. Fuji, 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 oh graceful Fuji. So here I stand in awe of your grace, Mount Fuji, forever my sacred place. With every heartbeat, I feel you near.
กำลังทำที่นั่งอยู่ค่ะ
In your
ไหนครับ
เดี๋ยวต้องป๊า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  straight out เลย หาอันที่ยาวๆ
อืม
นี่หนูเจอหนึ่งอันแล้วป๊าป๊าไปหยิบ ไปหยิบ
อันนี้เขาเขาทำอะไรกัน เขาน่าจะเผาอะไรกันเนี่ย ไหม้ใช่
มันน่าจะร้อนอ่ะ
อืม โอเค
ป๊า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 หาอีก
น่าจะได้ละ
อีกสิ ทำไมถึงพ่อไม่มีที่ปั๊มปั๊ม
นี่ไง
เอาให้แล้วลูก
อ๋อที่ปั๊มปั๊มของพ่อจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
มันจะปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มของแม่ก็เหมือนกันแต่ของหนูจะเป็นวงกลมอย่างนี้
อืม อ่าฮะ อ๋อ
ของหนูจะเป็นวงกลมอย่างนี้
อือฮึเอาเอาน้ำมาเสียบหลังป๊าป๊าดีกว่า
ที่จะปั๊ม
จะได้เดินง่ายๆไปเข้าไปดูกันดีกว่า
ไป
ใครบอกอ่ะ
นี่มันออกไม่ใช่เหรอ สแตมป์เนี่ยอุปกรณ์ของมารุโกะ
เออ
หมวกกับกระเป๋า
ก่อนนักเรียน เหมือนสแตมมากเลยอ่ะ
เจอค่ะ
マルコの家へようこそ。今日は私が家族を紹介するよ。あたしはさくらももこ、小学さんねん生。みんなからはマルコとかマルちゃんって呼ばれてるんだ。
お調子者でおっちょこちょいである。
งูห้องนอนห้องนอน
父さんはお酒と釣りと野球を見るのが大好きなんだよ。
のんきな性格である。
お母さんは口うるさくてマルコを怒られてばっかり。
เย้เย้สแตมป์ที่หนึ่ง
โอ้
マルコがぐうたらしているから怒られるのである。
มารุโกะ
ไม่ไม่ไม่
お姉さんはすごくクールで真面目なんだよ。
มามาไม่เอาน้องน้องสแตมเลยมามาจะถ่ายรูปให้มามา
ป๊าป๊ามาเร็ว
綺麗に夢中で
เดี๋ยวฉันตามเดินเดินย้อนมาถ่ายรูปนะ นี่ห้องนอนห้องนอน
โอ้โหลก
นี่เปิดประตูสแตม เขาเปิดประตูมาเอง เนี่ยเปิดประตู ฮะ เปิดประตู
โอ้โหรกมาก แม่พ่อรกมาก
เออ เหมือนห้องสแตมเลย
ไม่ห้องหนูไม่เคยรก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อเหรอ
รกมากเลยแม่
ถ่ายรูปไหม
เชอแตมถ่ายเร็วครั้งหนึ่งเร็วเชอแตมเนี่ยเพื่อนเชอแตมนะ
เออถ่ายสวยๆ ถ่ายห้องโมโกะ
เขาคือเชอแตมนะตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
อ่าหันหน้ามาเขาคือเชอแตม
อ๋อนี่ทางออก และมา
นี่สนามเด็กเล่น
แล้ว แล้วไปห้องครูแล้ว
โอ้นี่ชื่อเพื่อน
โอ้ใช่อันนั้น โอเคโทษค่ะ
อันนี้
โอเคเนี่ย
เด็กหญิงเชอแตม
น่ารักว่ะ
เนเน่จังอันนี้เนเน่
เย่อันที่สองพ่ออันที่สอง
โอเคได้อันที่สองแล้ว
ไป
อันนี้ห้องเรียนว่ะเชอแตมไปนั่งปะ
เจอแล้ว
น้องแตมไปนั่งเร็วน้องแตมไปนั่งก่อน
หนูเจอ
แตมเว้ย
แต่หนูต้องสแตมก่อนไง
อันนี้คุณครู ให้ป๊าป๊านั่งดีกว่ามาม่าไป
ป๊าป๊านั่งเดี๋ยวแม่ถ่ายให้
สอน
มาม่าจะสุขสันต์วันพ่อด้วยป๊าป๊าเร็วๆป๊าป๊ามานั่งกับน้องเฌอแตมคนละตัวตรงนี้ มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไม่
เขามีเปียโนด้วยนะแต่เขาเล่นไม่ได้
ดีดได้เหรอ
เขาไม่ใช่ดีดดูดิเขาแปะไว้สุดยอดเลย
ไป เร็วหนูอยากไปมาก
ไปแล้วเหรอ
เออ
หืม
นี่ห้องดูหนังอะแม่เดี๋ยวไปดู
เราแต่ค่อยๆดื่มด่ำไม่ใช่เดินเร็ว
นี่ห้องอะไร อ๋อ
お姉ちゃん、私も今日から編み物始めたよ。
毛糸は無駄にならないといいけど、行くとのしはねだね。
อ๋อ ไปไปดูสิสแตมสแตมสแตม
後半へ続く。
โอ้สแตมสูงกว่ามารุจัง
ไป เฮ้ย
ใจเย็นๆไม่ต้องตื่นเต้น ขอโทษค่ะ
อืม นี่โอ้ที่สนามเด็กเล่น
เขาไม่ให้เขาเป็นของเล่นฟรี เขาไม่ได้ให้หยอด
อืมคิดถึงสมัยก่อนเลยอะ นี่ศาลเจ้า
ตรงนี้ศาลเจ้า
เพียงแต่ลงไปว่าฉันละฉันละ
สองร้อยยังไม่ออก แล้วหนู
เอาใหม่เอาใหม่ ทำใหม่ดิทำใหม่ได้เลยไม่เป็นไรทำเลย
<laughs>
นั่นหนู นั่นหนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำให้ดู ออกมาแล้ว
เฮ้ย ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ดิ ถ้าดึงได้มันออกแล้วล่ะ
สวยพ่อไปนะ
ไม่เดี๋ยวมันมีไอ้นี่เขาต้องมีการแสดงข้างในเขาให้เราดู
ก็พ่อรีบไปนั่งสิแม่จะถ่ายหนึ่งรูปเร็วๆอุ้ย
อ้าว มารู้มาแล้วมารู้ มารู้มาแล้วเร็วเร็ว เราต้องเข้าไปจอดเลยเข้าไปจอด ไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย <laughs> อ่า
โอเค
โอเค
โอเค อ่ะป๊าป๊าไปถ่ายด้วยป๊าป๊าไปถ่ายด้วยเร็วแม่จะเอารูปหนึ่งรูปไป
อ่าเราเอาเลย
ป๊าไปแล้วป๊าไป
ด้วยกัน
Hey, Jataime, let's go on a journey today. Adventure awaits us in every single way. With your hand in mine, we'll explore the world so wide. Together we'll make memories with love as our guide.
คือตามจ้า เดินขึ้นมาในเช้าสดใส Grab your bag, let's go on our way. เดินทางไปตามฝันที่เราอยากไป Every step we take, let's make it a great day. จะตามจะตามมาผจญภัยกันเธอ From the mountains to the sea, let's see the world together. ทำความทรงจำด้วยหัวใจที่สดใส จะใจ my dear, you're my guiding light. เราจะไปที่ไหนก็มีความหมาย In the forest green where the rivers flow เดินเล่นใต้ฟ้ากว้างและชื่นชมความงาม With every นาโกยาเมืองที่ฉันรัก เต็มไปด้วยความสุข ทุกมุมของที่นี้ จากสวนสวยสู่ย่านช้อปปิ้ง มาพบกันในนาโกยา ลองชิม